ตัวธรรมะแท้ๆหมายถึงธรรมชาติแท้ๆ ธรรมะตัวแท้ๆเป็นธรรมชาติแท้ๆไม่ดีไม่ชั่วไม่มีไม่เป็นดีไม่เป็นชั่วไม่เป็นบุญไม่เป็นบาป ไม่เป็นอะไรอยู่ใน ตัวเองเป็นเพียงธรรมชาติ ก็เป็นสิ่งที่เป็นอย่างว่าละพวกหนึ่ง ก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยปรุงแต่งตามกฎอิทัปปัจจยตา พวกหนึ่งไม่เป็นไปตามนั่น คือ ไม่เป็นไปตามกฎเกณฑ์อันใดมันคงตัวอยู่สำหรับจะบังคับไอ้สิ่งที่ต้องเป็นไปตามกฎเกณฑ์ ที่เป็นดีเป็นชั่วเป็นบุญเป็นบาปเป็นกุศลธรรมเป็นอกุศลธรรมนี่มันบัญญัติทีหลัง มนุษย์บัญญัติลงไปในตัวธรรมะที่ดีที่น่าพอใจที่ควรมีไว้เรียกว่ากุศลธรรม ที่ตรงกันข้ามเรียกว่าอกุศลธรรม ที่ยังไม่รู้จะบัญญัติเป็นอะไรแน่ก็บัญญัติเป็นอัพยากตธรรม กุศลธรรมะอกุศลธรรมะอัพยากตธรรมะมันมีสามอย่างเท่านั้นนะ ที่มันถูกใจมนุษย์ควรจะมีก็บัญญัติเรียกว่ากุศล ตามความรู้สึกของมนุษย์ แต่สุนัขมันไม่อาจจะยอมรับก็ได้เพราะมันชอบต่างกัน เดี๋ยวนี้บัญญัติตามความรู้สึกของมนุษย์ที่มีความรู้สึก ที่พึงปรารถนาก็เรียกว่ากุศลธรรมที่ไม่พึงปรารถนาก็เรียกว่า อกุศลธรรมแต่ที่มนุษย์ยังไม่รู้ ว่าจะบัญญัติว่ากุศลหรืออกุศลก็ต้องว่า บัญญัติไม่ได้โว้ย เรียกว่าอัพยากตธรรม เช่นตัวกฎเกณฑ์เองตัวสัจธรรมเหล่านี้ก็เป็นอัพยากตธรรมนิพพานก็เป็นอัพยากตธรรม เพราะมันบัญญัติไม่ได้ ว่าบุญว่าบาปว่าดีว่าชั่วว่าอะไร การที่บัญญัตินิพพานเป็นสุขนั่นนะเพื่อหลอกล่อคนให้มาสนใจพระนิพพาน เพราะคนทุกคนมันมียาเสพติดเหมือนกันทั้งหมดคือความสุขมันชอบความสุขหวังความสุขหลงความสุขก็ต้องบอกว่าความสุข แล้วที่สุด ที่ถึงที่สุดด้วยคนก็สนใจนิพพาน แต่เป็นนิพพานแท้จริงมันไม่สุขไม่ทุกข์ไม่บุญไม่บาปไม่ดีไม่ชั่วไม่อะไรฮะ แต่ทีนี้มนุษย์ต้องบัญญัติเพื่อพูดกันรู้เรื่อง ที่จะต้องเข้าใจเป็นพิเศษอย่างหนึ่งแม้ว่าธรรมะนี้ จะสูงสุดจะศักดิ์สิทธิ์จะ ทำอะไรได้ทุกอย่างอย่างนี้ มันก็ไม่ใช่ อัตตาไม่ใช่อาตมันไม่ใช่เจตพูดไม่ใช่วิญญาณ ไม่ใช่ความเป็นแห่งวิญญาณเหมือนกับพระเป็นเจ้าอะไรทำนองนั้น เป็นธรรมะ สักว่าเป็นธรรมะ หรือจะเรียกให้ถูกก็ว่าเป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตา แต่เราก็มาพูดกันเองทีหลังว่าเป็นอัตตาตามความรู้สึกของเราหรือได้รับคำสั่งสอนมาอย่างนั้น ธรรมะแท้จริงก็เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติชนิดหนึ่งเป็นธรรมธาตุ ไม่ใช่เป็นอัตตาเป็นอัตมันเป็นชีโวเป็นเจตพูดเป็นอะไรเหมือนที่เขา จะคิดกัน นี่เรียกว่าความลึกลับที่มนุษย์ ไม่ค่อยจะรู้ ว่าธรรมะไม่ได้เป็นอะไรนอกจากเป็นธาตุตามธรรมชาติ แต่ก็มีขอบเขตมีอิทธิพลมีอะไรมากมากมายเหลือประมาณ เป็นธาตุตามธรรมชาติคำนี้จำไว้ดีๆ ธรรมะ ตัวนี้ตัวหนังสือตัวนี้คำนี้ มันแปลว่าทรงไว้ ยกขึ้นไว้รักษาไว้ประคับประคองไว้ ซึ่งผู้มีธรรมะ ไม่ให้พลัดตกลงไปใน ความทุกข์ นี่เป็นตัวพยัญชนะว่าอย่างนี้แต่โดยอรรถะโดยความหมายแล้วก็คือหน้าที่ สิ่งที่เรียกว่าหน้าที่หน้าที่นี่มัน เป็นสิ่งที่ทำให้ไม่พลัดตกลงไปในความทุกข์ ให้เรารู้จักธรรมะในความหมายที่ธรรมดาสามัญที่ใช้ได้แก่เด็กๆแล้วก็ จะต้องรู้จักว่าธรรมะ คือหน้าที่ หน้าที่ของสิ่งที่มีชีวิตจะต้องมีธรรมะ คือสิ่งที่จะดำรงทรงชีวิต นั่นไว้ ตัวพยัญชนะมันแปลทรงไว้ทรงไว้รักษาไว้ถือไว้ แต่พอตัวความหมายคืออัตถะก็ว่าทรงไว้ดำรงไว้ซึ่ง ชีวิต ให้ยังคงอยู่แล้วก็ไม่พลัดตกลงไปใน ฝ่ายต่ำคือฝ่าย ความทุกข์ ชีวิตที่มีธรรมะ จะเป็นชีวิตที่รอด เป็นชีวิตที่มีธรรมะอย่างถูกต้อง ที่จะรอด ธรรมะในฝ่ายตรงกันข้ามก็ ต้องเรียกว่ามัน เป็นทุกข์เลย แต่ถึงอย่างนั้นก็มาทำหน้าที่ถูกต้องมีหน้าที่สำหรับทำให้เป็นทุกข์มันก็ต้องเป็นทุกข์ มันก็ส่งบุคคลนั้นไว้ในความทุกข์ ธรรมะฝ่ายผิด ที่ถือว่าเป็นฝ่าย ดำ ก็ส่งบุคคลนั้นไว้จมอยู่ในความทุกข์ ฝ่ายขาวก็ส่งบุคคลผู้มีธรรมะไว้ไม่พลัดตกลงในกองทุกข์ให้อยู่เหนือ ความทุกข์ มีให้ธรรมะนี้มีให้ทั้งอย่าง ต่ำ อย่างกลาง อย่างสูง นี่ก็เรียกว่าถ้าถือตาม เทศะ ถ้าถือตามกาละก็มีให้ทั้งเบื้องต้นทั้งท่ามกลางทั้งเบื้องปลาย ทั้งเทศะ เอามิติทางพื้นที่เป็นประมาณนี้ ก็มีให้ทั้งอย่างต่ำทั้งอย่างกลางทั้งอย่างสูง คือมันอยู่ในสภาวะต่ำมันก็ต้องมีธรรมะอย่างต่ำอย่างกลางก็มีธรรมะอย่างกลางอย่างสูงก็มีธรรมะอย่างสูง มันแล้วแต่ว่ามันกำลังมีอยู่ในสถานะอย่างไรถ้ามันยังมีอยู่อย่างต่ำต่ำก็ สามารถที่อยู่อย่างต่ำๆมีให้เหมือนกัน ที่อยู่อย่างถูกต้องอย่างต่ำๆของพวกที่มันยังสูงไม่ได้ เนี่ยมันกลางๆขึ้นมามันก็มีให้อย่างกลางๆถ้ามันสูงสุดก็มีให้อย่างสูงสุด นี่เรียกว่าธรรมะนั้นมีให้ทั้งอย่าง ต่ำทั้งอย่างกลางทั้งอย่างสูง